สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เราก็มากินหมึกไข่กันนะคะเนาะ มาค่ะ มากินนำกันค่ะแซ่บๆ
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามากดติดตาม แล้วก็เข้ามาเบิ่งวิดีโอของข้อย ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับคอมเมนต์ เป็นกำลังใจที่ดีดีค่ะ รู้สึกมีกำลังใจ ที่เฮ็ดคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ยตื่นเต้นเว้ากระตุกกระตากพี่น้องค่ะ มาค่ะ มากินนำกันต่อค่ะ
คลิปของเรามื้อนี้ก็สิเป็นคลิปสั้นๆนะคะพี่น้อง เพราะว่า ยายเพิ่นเปิดวิทยุฟังทำวัตรเย็นนะคะ ก็สิมีเสียงธรรมะแทรกเข้ามา ถ้าเกิดความรำคาญต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ